สวัสดีครับ วันนี้เอาชุดน้องเล็กมารีวิวครับผม ลูกค้าสั่งเป็นชุดเอาไว้ร้องคาราโอเกะนะครับ เป็นชุดเล็กนะครับ ลูกค้าไม่ชอบตู้ขนาดใหญ่นะครับ ปกติชุดนี้ 4,900 จะมีตู้ซับข้างล่างนะครับ ทีนี้ลูกค้าบอกว่า ไม่ชอบขนาดใหญ่ ก็เลยต้องย่นตู้ซับเข้าข้างหลังตู้กลางนะครับ ข้างล่างก็เลยจะเป็น port sub แบบนี้นะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ 4,900 นะครับ จะมี sub 10 นิ้วโค้งปั๊มนะครับ อยู่หลังตู้นะครับ port จะออกมาด้านหน้าด้านล่างนะครับ กลางก็เป็นกลาง 6.5 นะครับ แหลมจาน 4 นะครับ หุ้มหนังนะครับ ลูกค้าสั่งชมพูตัดขาวนะครับ รายละเอียดเบื้องต้นก็จะมีชุด pre นะครับ ชุด pre ที่เสียบไมค์ได้นะครับ เป็น pre ไมค์ แล้วก็ pre ตัวนี้ก็สามารถรองรับบลูทูธ USB SD card FM นะครับ ตอนนี้ก็เปิดบลูทูธผ่านโทรศัพท์อยู่นะครับ ข้างในก็จะมี switching 30 แอมป์1ตัว แล้วก็ power ABC channel นะครับ1ตัว มีสวิตมีวัดโวลต์ให้ดูนะครับ สถานะไฟ ด้านข้างก็มีหูยกนะครับ ด้านบนก็เป็นฝาเปิดได้นะครับ ข้างหลังก็จะมีพัดลมนะครับ ระบาย แล้วก็มีขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับ แดงบวกดำลบเหมือนเดิมนะครับ เวลาที่เราจะต่อไฟบ้านนะเวลาที่เราจะต่อกับไฟรถนะครับ ตอนนี้ก็ต่อกับไฟบ้านอยู่ก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก ก็เล่นบลูทูธนะครับ ถ้าจะเอาไปต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็มีสายให้นะครับ สายก็จะลอดมาฝั่งนี้นะครับ พอดีเก็บไว้ข้างในนะครับ ตู้ซับจะเป็น ดอกนะครับ ดอกจะขันข้างล่างตู้นะครับ ขึ้นมา เราจะมีฝาปิดนะครับ พอดี ต้องใส่แบบนี้นะครับ มันถึงจะใส่ดอกได้ เพราะว่าตู้มันกระชับนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาเป็นเต็มเลยก็ข้างบนจะใส่ power ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเก็บงานก็คือเอา power ลงข้างในให้หมด ตู้ซับ port ก็เลยจะออกมาฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมชุดนี้ 4,900 เอาไว้ร้องเพลงเพราะๆครับผม ถ้า เอามีลูกเบสขึ้นมาก็ต้องเป็นตู้ซับต่างหากนะครับ อันนี้ลูกค้าพื้นที่น้อยนะครับ ก็พอมีเนื้อเบสนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับเพียงเท่านี้ครับผม สนใจก็ตามที่อยู่หรือเบอร์โทรท้ายคลิปได้นะครับ วันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ